ราศีเมษจะมีคำพูดค่อนข้างเยอะทีนะ คู่อาจจะเป็นคนเหวี่ยงเหวี่ยงก็ได้คือมีคนหมายปองเมษเยอะว่าเมษเป็นคนเก่งอะใครๆก็อยากอยู่ใกล้ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษนะคะ อันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์เกี่ยวกับความรักนะคะ โดยใช้ไพ่ป๊อกนะ แล้วก็จะใช้ไพ่เศียรร้อยแปดนะคะ สรุปให้นะคะสามใบถึงวิธีการแก้ปัญหานะคะ เดี๋ยวถ้าเปิดไพ่ไปแล้วมีปัญหาอะไรก็จะเปิดทีละสามใบสามใบออกมาเพิ่มนะคะ แบบ ขยายให้ฟังแล้วก็เปิดไพ่สรุป วิธีแก้ไขให้นะคะอันนี้อาจารย์เลือกอธิษฐานเลือกไพ่แล้วก็เรียงไพ่ไว้ให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูนิดนึงว่า มันจะมีอะไรเกิดขึ้น อืม เอ่ออันนี้ เอ่อความรักของ เอ่อชาวเมษนะคะ อืม ในส่วนของ เอ่อความคิดนะ ในส่วนของความคิดมีความรู้สึกแบบว่า เอ่อน่าจะมีอาการเบื่อหน่ายอะเบื่อหน่าย เอ่อเกี่ยวกับความรักหรือเบื่อ คู่ของตัวเอง นะอาจจะมีอาการเบื่อเบื่อในนายเอ่ออยาก อยากบางทีก็อยากรักมากๆบางทีก็อยากจะเลิกรักรักเลิกเลิกเงี้ยเป็นเป็นอารมณ์แบบในนายอะแต่ว่าอยากจะเริ่มก็เริ่มไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะในส่วนของความคิดน่ะเพราะว่าเอ่อ ดูแล้ว อืม ความรักครั้งนี้ของ ชาวลัคนาราศีเมษเนาะก็จะมีคำพูดค่อนข้างเยอะบาง บางทีนะคู่อาจจะเป็นคนเหวี่ยงเหวี่ยงก็ได้นะคะ นะอันนี้อันนี้ดูโดยรวมกันยังไม่ได้เจาะ ถึงคนที่มีครอบครัวหรือคนโสดนะคะ บางที คู่ของคุณน่ะที่คบหาดูใจกันหรือว่าเป็นแฟนกันอยู่อะไรเงี้ยหรือคนในครอบครัวนะนะที่แต่งงานแล้วเนี่ย บางทีช่วงนี้อาจจะเจอปัญหาคำพูด นะอาจจะเจอตัวของคุณผู้ชาย นะอาจจะพูดแบบว่าใช้คำพูดแรงนิดนึงเนี่ยเพราะว่าจะได้ แปดดอกจิกนะแล้วก็หกโพธิ์ดำอาจจะมีปัญหานิดนึงในเกี่ยวกับเรื่องคู่เรื่องความรักเนี่ยแหละอาจจะเป็นด้วยคำพูดที่ไม่เข้าหูกันหรือว่าพูดแล้วแบบทำให้เราหงุดหงิดหรือว่ามาวีนมาเหวี่ยงใส่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ นะ อืม ในส่วนของเอ่อผู้ชายนะ ผู้ชายมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะมีความสัมพันธ์ มีผู้หญิงเข้ามานะ ถ้าอย่างคนที่คบกันเป็นแฟนหรือว่าจะตัดสินใจเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีการเดินทางไปมาหาสู่กันนะคะหรือว่าไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยในส่วนของความสัมพันธ์มันก็ขึ้นว่า เออได้ไปอยู่ด้วยกันน่ะ นะคะได้ไปอยู่ด้วยกันได้เดินทางไปหากันนะคะในส่วนของคนโสดคนมีแฟนนะคะคนโสดก็คนโสดก็ มีมีเกณฑ์ได้คนถูกใจแล้วก็ไปหาเขาอะประมาณนี้นะคะส่วนคนที่เป็นแฟนมีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะแบบว่าเอ่อสานสัมพันธ์ต่อไปมาหาสู่ กันแบบว่า เอ่อต่อเนื่องนะคะ อืม ทีนี้ เอ่อสำหรับ คนที่โสดก่อนก็แล้วกันนะสำหรับคนโสดนะคะ ถ้ามี คนเข้ามานะ ถ้า เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเนี่ยก็ให้ คุณเมษอะดูดีๆก่อนนะคะเพราะว่าบางทีอะเอ่อถ้าเมษเป็นผู้หญิงมีผู้ชายเข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่รักแท้นะในลักษณะนี้เป็นคนขาวนะคะนะเป็นคนขาวหรือผิวขาวเหลืองลักษณะนี้เพราะว่าเอ่ออาจจะมีคำพูดที่สวยหรูแต่ว่า เขาอาจจะมีใครอยู่ก็ได้หรือว่าอาจจะคบซ้อนหรือว่าอาจจะมีคนหลายคนนะคะนะในส่วนของผู้หญิงก็เหมือนกัน มีผู้ชายเข้ามาเอ่อเป็นลักษณะแบบนี้ในส่วนของผู้ชายก็จะมีผู้หญิงเข้ามาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะคะก็คือให้ระวังเอ่อลักซ้อนหรือว่าเอ่อเขาแอบ เก็บอีกคนนึงไว้นะคะ อืมเอ่อในส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้รู้สึกว่าไพ่ของชาวเมษเปิดมาตัวนี้คือว่าสีดำเยอะ ค่อนค่อนข้างเยอะเลยนะ อืม เออช่วงเนี้ยชาวเมษนะคะ คนที่มีคู่เนี่ย ให้ระวังนะคือระวัง เขา มันจะมีอาการเหมือนเหมือนที่บอกในส่วนของความคิดนะแล้วมันก็จะทำให้แบบมีคำพูดที่ไม่ดีด้วยอะนะ เนี่ย เนี่ยแล้วมันก็มาเนี่ยดูสิตรงขานี่ก็เหมือนกันเป็นเก้าโพธิ์ดำ นะนี่คือตัวของเรานะคะอาจจะมีเรื่องอ่ะอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับกับแฟนอะนะ เนี่ยกับแฟน นะคะจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจนะ คนโสดนี่ลอยลำอยู่แล้วให้เลือกดีๆนะในไพ่เนี้ยแต่ว่า คนที่มีคู่เนี่ย ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะเนี่ยเราก็จะมีผู้ชาย นะมีผู้ชายที่แบบว่ารูปร่างภูมิฐานนะคะจะมีทั้งผิวสองสีผิวสีแทนแล้วก็ผิวคล้ำๆนะก็จะเข้ามา เออเขาเรียกว่าเหมือนกับว่า คอยพยายามเฝ้าดูหรือว่าเอ่อคอยจะทำตัวให้เป็นจุดเด่นเพื่อที่จะเข้ามาหาเมษอะนะ เอ่อทีเนี้ยเมษที่มีครอบครัวแล้วคือก็ต้องระวังผู้ชาย ผู้ชายลักษณะแบบนี้นะ ผิวแบบนี้ที่บอกไปนะ ก็จะทำให้ความรักมีปัญหามีคำพูดมาในดอกเดียวกันนะ เออเนี่ยดอกเดียวกันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ระวังนะคะ ถ้ามีคนลักษณะผิวแบบนี้เข้ามาก็คือให้วางตัวให้แบบว่าถูกต้องระวางตัวให้ดีนะ แล้วก็ให้ตัวเองมีคุณค่านะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหานะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็คนคนนี้ก็คือคอยคอยจ้องอยู่แหละที่จะเข้ามาไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ มีมีคนอาจจะแอบดูแอบส่องเราอะไรประมาณนี้ที่แอบชอบอยู่นะคะ หรือในยะหนึ่ง นะเอ่อเมษก็ให้ให้ระวังผู้ใหญ่นะคะ บางทีผู้ใหญ่อาจจะมีคำพูดให้เราปวดหัวบ้าง แต่ผู้ใหญ่อันเนี้ยทางฝ่ายแฟนหรือฝ่ายเราเนี่ย ก็ไม่ได้มีประเด็นเรื่องความสัมพันธ์กับความรักเท่าไหร่หรอกแต่อาจจะเป็นการกระทบกระทั่งกันในครอบครัวนิดๆหน่อยๆนะคะ ประเด็นผู้ใหญ่ในบ้านนะไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าประเด็นที่คนที่จะมาเข้าแทรกระหว่างครอบครัวเราอ่ะ มีปัญหาแน่นอนนะคะ ให้ให้ระวังนะคะเอ่อส่วนเรื่องในเชิงชู้สาวสำหรับอืม เอ่อคู่ของเราหรือว่าเอ่อทั้งสามีและภรรยาเนี่ยไพ่เนี่ยไม่ได้ขึ้นชัดเจนว่าคู่ของเราจะมีกิ๊กหรือจะมีอะไรนะ แต่ว่ามันแค่จะมีคนเข้ามา คนแอบดูคนเข้ามา คนอยากจะเข้ามา เออแล้วเขาก็จะมาสร้างเรื่อง สร้างปัญหาให้คุณมีปากเสียง เอ่อทะเลาะกับคู่ของคุณ มันก็เลยทำให้คุณคิดอย่างเงี้ยแบบเบื่อเบื่อหน่ายๆอยากไปไหนก็ไม่รู้ แม้กระทั่ง <coughs> จุดความรักความสัมพันธ์ก็ยังอยากจะไปอยู่เลยอะนะ อยากจะไปแต่ไปไหนก็ไม่รู้ เบื่อเบื่อหน่ายๆมันเลยทำให้เป็นแบบเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ แต่ว่าไพ่เนี้ยนะก็ไม่ไม่ได้ขึ้นนะว่า เอ่อ ความคิดแบบนี้จะทำให้เราเลิกกัน หรือสุดทางนะ อาจจะไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวดูอันนี้อีก อย่างละสามสินะ <coughs> อ่า เนี่ยก็ยังจะมีเกี่ยวกับ อยากไป อยากเดินทาง นะ อยากไปไหนก็ไม่รู้ นะคะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอีกนะ เนี่ยก็จะมีไพ่ผู้ใหญ่เข้ามาอีก นะคะนะแล้วก็มีเรื่องคำพูดนะ แล้วก็มีเรื่องการเดินทาง แต่การเดินทางนั้นอาจจะไม่สำเร็จ นะ ถ้าเกิดสมมติแบบว่าเรามีผู้ใหญ่ที่แบบเขา <coughs> คุยอยู่กับเรา สมมติเรามีครอบครัวแล้ว ถ้าเรามีผู้ใหญ่คนเนี้ย ที่เป็นผู้ชายเนี่ยเขาเข้ามาคุยด้วยเขาอาจจะหวังดีกับเราหรือว่าอาจจะจีบเราหรือว่าจะเป็นพี่ชายที่ดีของเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคือบางทีใจเมษเบื่อๆไหนๆก็อยากจะไปหาคนนอกบ้านคนนี้นะคะแต่ว่าการไปนั้นเดินทางไม่สำเร็จนะเพราะว่ามันขึ้นโพดำ นะคะอยากจะไปอยากจะไปพักผ่อนอยากไปพักสมองนิดนึงเบื่อหน่ายแต่ว่าไปไม่สำเร็จนะคะไปไม่สำเร็จนะแต่ว่ามันมีการพูดมีคำพูดมีการสื่อสารเกิดขึ้นอาจจะแบบว่า เอ่อ สื่อสารกันในเรื่องอะไรสักอย่างที่คุยกันอะไรแบบนี้ขำๆไม่คลายเครียดนะคะนะอันนี้ก็คือคนสำหรับมีครอบครัวก็ คุยกันประมาณนี้พอแล้วนะไพ่มันขึ้นแค่นี้นะคะอย่าเลยเถิดเนาะ อืมแล้วก็เนี่ยเห็นไหมก็จะดอกเดียวกันกับเมื่อกี้ที่เปิดไพ่ชุดรูปคนนั้นนะนะคะก็จะมีหัวใจมาละหัวใจมานี่สองสองดอกเลยนะเหมือนเหมือนกันกับที่เปิดเมื่อกี้เลยคิงโพดำกับคิงดอกจิกนะคะ เขาเป็นใครไม่รู้แต่มันจะมีเข้ามา <coughs> ไม่ว่าเพื่อนแนะนำมาเพื่อนของเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายหรือลูกน้องนะคะจะมีคนแอบชอบแอบอะไรคุณแล้วก็จะมีเข้ามาแม้กระทั่งเปิดอันนี้สามใบก็ยังมีเข้ามาเลยนะอ่าแล้วมันอาจจะทำให้คุณลังเลเพราะว่าบางทีเขาอาจจะมีคำพูดสวยๆนะคะ อืม ให้ระวัง อ่ะ <coughs> อ่าส่วนอันนี้อ่าอันนี้ก็มี นะคะ นะ อันเนี้ย แปลความหมายได้สองอย่างนะมันเป็นความโชคดี สำหรับคนโสดนะมีความโชคดีนะคะเพราะว่าคนโสดของเมษเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามามีเกณฑ์ที่จะได้คนถูกใจนะคะแล้วอันเนี้ยเปิดมาเนี้ยได้คิง ข้าวหลามตัดสามข้าวหลามตัดคุณอาจจะโชคดีนะคนโสดอาจจะมีคนลักษณะแบบนี้เข้ามาเป็นคนภูมิฐานเป็นหนุ่มใหญ่เป็นอะไรแบบเนี้ยที่แบบว่า เอ่อลักษณะเขาอาจจะเป็นคนอบอุ่น แล้วก็มีความรู้เยอะมีความรอบรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ให้คนโสดเนี่ยชาวเมษระวังให้ดีนะดูให้ดีนะเพราะว่านี่มันเป็นสามสามข้าวหลามตัดเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้ นะคะแต่ว่าเขาจะมีคำพูดดีๆ ให้เมษฟังไงเพราะว่าเมษชอบคนพูดเพราะนะคะชอบคนแบบบางทีก็ถ้าเขาเยินยอเราเขาพูดกับเราดีๆที่เราจะหลงไปกับเขา นะให้ดูดีๆเพราะว่าคนคนนี้ที่เข้ามาเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วหรือเคย มีกิ๊กอยู่แล้วก็ได้แล้วก็มาเรามากิ๊กซ้อนกับเราอะไรประมาณนี้ก็ได้นะหรือว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วแล้วเขาไม่บอกเรานะคะหรือว่าอีกในนึงก็จะหมายความว่าเขามีตำหนิมาแล้วเขาเคยแต่งงานมาแล้วก็เป็นได้นะก็อยู่ในสามข่ายนี้นะคะคือเมษที่เป็นคนโสดอะมีเกณฑ์ที่จะคนแบบนี้เข้ามาแล้วก็ให้ของกำนันให้ของถูกใจ นะคะแต่ว่ามันต้องมีอะไรแลกให้เขานะถ้ารับของเขามานะ นะคะเขาอาจจะไม่ได้ให้เราฟรีๆเขาให้เพื่อหวังผลในตัวเราในความใกล้ชิดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะคะเพราะว่ามันขึ้นสีดำ นะอันนี้คือสำหรับคนโสดส่วนคนที่ เอ่อมีคู่มีครอบครัวแล้วมีเกณฑ์ไงเมื่อกี้บอกแล้วว่าเมษอะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาถ้ายิ่งเมษคนไหนเป็นผู้หญิงก็คือให้ระวังเลยนะคะถ้ามีครอบครัวแล้วก็ นะวางตัวดีๆนะคะอาจจะมีคนเข้ามานะที่เมื่อกี้บอกก็หลายคนอยู่นะคะ ให้ระวังตัว ช่วงนี้นะคะอย่าผิดศีลเนาะเดี๋ยวเรา เอ่อขอดูวิธี นิดนึงสิ อืม ขอดูนิดนึงว่า หวีอุ้ยทำไมเหมือนกับ เหมือนกับเอ่อตุน
ตุล
ใช่ไหมเหมือนกับตุนเลย <coughs> อันนี้เศียรปู่ทศกัณฐ์นะ <coughs> แล้วก็อันนี้เศียรปู่ตาไฟอันนี้เศียรพระแม่ลักษมีนะคะ <coughs> ความรักครั้งนี้ของ ของชาวเมษอะนะ ถ้าคนมีครอบครัวอยู่แล้วอะคือคนที่เป็นผู้นำครอบครัวถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะคือ <coughs> สามีเนี่ยก็จะ เลี้ยงดูชาวเมษได้นะคะหรือคนที่ เอ่อเป็นแฟนกับเราเนี่ยชาวเมษที่ที่เป็นผู้ผู้หญิงนะแล้วมีแฟนเป็นผู้ชายเนี่ยแฟนก็จะอุดหนุนจุนเจือเราเวลาที่เราแบบขัดสนได้เขาก็จะให้เราอ่ะด้วยความรักความเสน่หานะนะมีการให้เงินให้ของกำนัลให้ของมีค่าอันนี้พึ่งพาอาศัยได้นะคะแต่ว่า <coughs> เอ่อคนที่มีคู่แล้วหรือคนที่มีครอบครัวเนี่ยก็ให้ระวังนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ไพ่เนี่ย ไพ่ป๊อกที่ขึ้นมาคือมันจะมีเอ่อรักซ้อนเกิดขึ้นนะกับชาวเมษก็คือมีคนหมายปองเมษเยอะนั่นแหละนะคะมีคนหมายปองเมษเยอะมีคนแบบเอ่อจ้องเมษเยอะอ่ะก็เพราะว่าเมษเป็นคนเก่งอ่ะใครๆก็อยากอยู่ใกล้เป็นคนมีเสน่ห์ใครๆก็อยากได้เอ่อมาเป็นครอบครัวไงนะมันก็อาจจะมีคนแบบ ดึงๆหรือมีคนมองเราอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อกี้บอกแล้วนะว่าวางตัวให้ดีในไพ่นี้ได้พระฤาษีตาไฟอีกแล้วเพราะฉะนั้น การวางตัวเป็นสิ่งที่เหมาะสม เอ่อสำหรับลูกผู้หญิงอย่างมากนะคะก็คือวางตัวให้ดีแล้วคือเราจะมีคุณค่านะคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ย เรามีของดีอยู่แล้วนะคะให้ให้ระวังให้ระวังตัวให้ระวังใจตัวเองนะคะวิธีแก้บอกทุกอย่างเลยว่านั่งสมาธิแล้วก็ตัด <coughs> นะแผ่เมตตาให้คนที่เขาเข้ามาหาเรา นะคะแล้วไปใส่บาตรซะใส่บาตรให้กับคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยแหละคนที่ไม่ใช่คู่ของเราอ่ะใส่บาตรให้เขาไปเลยนะคะแล้วก็อธิษฐานเลยว่าบุญนี้ขอให้สำเร็จแก่ นายคนนี้คนนี้ถ้าเขาเป็นคนดีก็ให้เขาเป็นกัลยาณมิตรกับเราคือให้อยู่ในฐานะเพื่อนแล้วก็อธิษฐานไปนะคะแต่ถ้าเราดูแล้วเออเข้ามาคนลักษณะผิวแบบนี้แบบนี้ไม่ถูกกับเราก็ใส่บาตรแล้วบุญให้เขาก็ขอให้เขาออกไปจากชีวิตเราให้บุญเขานำพาเขาไปในทิศทางที่ดีกว่านี้อะไรก็อธิษฐานไปนะคะ สิ่งที่ชาวเมษเนี่ยควรที่จะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องความรักนะ เออ อืม อาจารย์อยากให้ ไปถวายแสงสว่างให้วัดก็แล้วกัน นะพวกเทียนไข นะคะเข้าพรรษาไปทำนะหลอดไฟหรือหรืออะไรก็ได้ที่เป็นแสงสว่างอะถ่าน หรืออะไรก็ที่มันช่วยทำให้มีแสงสว่างเกิดขึ้นน่ะ ให้เอาไปถวายวัดนะคะไปตอนนี้ก็ได้ไปถวายเป็นสังฆทานแล้วก็ได้หลอดไฟอะไรก็ได้นะคะคือให้นำเป็นลักษณะเนี้ย ให้เมษจำไว้ว่าความรักของเมษเนี่ยเมษเป็นนักต่อสู้นะคะแล้ว สิ่งที่ต้องเห็นน่ะจะต้องเห็นแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์นะ บางทีเมษก็ตันนะคะบอกได้เลยว่าบางทีอะ เมษอะดิ้นเยอะมันก็ทำให้ความรักตันคิดอะไรไม่ออก คือให้ให้แก้เคล็ดเลยคือแบบว่านั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จแล้วก็ไปถวายสังฆทานนะ อ่าถวายสังฆทานเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรืออะไรที่เราอยากจะ ถวายท่านถวายพระก็ไปซื้อที่เซเว่นก็ได้นะคะพระก็จะได้ ของในนั้นน่ะเต็มที่นะคะที่ให้ไปเซเว่นไปให้ร้านสะดวกซื้อหรือไปซื้อที่ไหนก็ได้ร้านโชห่วยอะไรก็ได้นะคะเพราะว่าถังสังฆทานหนึ่งถังเนี่ยบางทีอ่ะอาจารย์เคยอยู่วัดมาก่อนเนี่ยคือ ขิงอ่ะกล่องน้ำขิงอ่ะกล่องขิงขิงผงอ่ะ กล่องเบ้อเร่อเลยเปิดมามีขิงอยู่สองซอง แล้วสามซองแบบเนี้ย คือ เราตั้งใจถวายพระแต่ว่าพระได้ของในนั้นนะคือไม่เต็มที่นะคะคืออันเนี้ยอาจารย์อยากให้ไปหาซื้อเอง แล้วนำไปถวายเองพร้อมกับหลอดไฟไฟฉายก็ได้อะไรก็ได้ที่ให้แสงสว่างนะคะเพื่อเอ่อให้แสงสว่างเนี้ยเวลาเราถวายไปแล้วเนี่ยให้เป็นแบบ แสงสว่างที่มันเกิดขึ้นในใจเราอะที่มันเกิดขึ้นในความคิดเราให้อานิสงส์เป็นแบบนั้นนะคะเวลานำทางเวลาเราตื้อตีบตันคิดอะไรไม่ออกเนี่ยพอเรานั่งสมาธิก็จะเห็นแสงก็จะเกิดปัญญาตรงนั้นได้นะคะอันนี้คือให้ทำแบบนี้แล้วก็ ให้เมษอะ ปล่อยสัตว์น้ำก็แล้วกัน ปล่อยอะไรก็ได้ นะคะปล่อยสัตว์น้ำปล่อยอะไรก็ได้แล้วก็อธิษฐาน นะคะให้ทำแบบนี้แล้วก็ เมษคนที่ไม่มีคู่อยากมีคู่นะคะให้ไปอธิษฐานขอพระตรีมูรติหรือไม่อย่างนั้นก็ สวดมนต์ไหว้พระอยู่กับบ้านทำที่แบบอาจารย์บอกนี่แหละเอ่อแล้วก็เอ่อท่องคาถาคือสวดคาถาขอบูชาพระตรีมูรติ นะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีคนดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะนะอาจารย์ก็ ขอจบคำทำนายของ ชาวลัคนาราศีเมษที่เกี่ยวกับความรักไว้เพียงเท่านี้คลิปเสร็จแล้วก็รบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจและแทนค่าครูให้อาจารย์กับน้องแอดมินนะคะจะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมให้ฟังกันอีกไปเรื่อยๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ